ค่ะช่วงนี้หลายคนนะคะอาจจะเจอข่าวเกี่ยวกับบัญชีม้าเนี่ยถี่มากๆเลยนะคะถึงบางคนเนี่ยถึงขั้นที่โดนอายัดบัญชีโอ้โหเจอแบบนี้นี่แบบ ช็อกเหมือนกันนะคะคือมันได้รับผลกระทบเนี่ยต่อประชาชนอย่างกว้างนะคะถึงแม้ว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นประชาชนธรรมดาเราก็มีความเสี่ยงเหมือนกันยิ่งเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะก็ยิ่งมีความเสี่ยงมากกว่าเดิมโดยเฉพาะการที่แบบต้องรับโอนเงินนะคะจากบุคคลที่อาจจะต้องสงสัยในการเป็นบัญชีม้าอย่างเงี้ยพอเรารับเงินนั้นมาอยู่ดีเนี่ยเราแบบตื่นขึ้นมาแล้วก็อ้าวกลายเป็นว่าเงินทั้งก้อนที่เราได้รับเนี่ยถูกล็อกเผลอๆเนี่ยอาจจะถูกอายัดทุกบัญชีนะคะภายใต้ชื่อเราก็ยังเจอเลยค่ะซึ่งสิ่งนี้นะคะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่กำลังเผชิญกันอยู่เนาะจะทำให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นิยมในการที่จะรับเฉพาะเงินสดเท่านั้นนะคะไม่รับเงินโอนกันถ้าสำหรับใครเนาะที่บริสุทธิ์ใจค่ะเราเป็นประชาชนคนธรรมดาเราก็อยากจะพิสูจน์นะว่า